สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่องอีไลเป็นหนังเมื่อปี 2019 ค่ะ เรื่องราวของอีไลเด็กชายที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรงทำให้เขาไม่สามารถสัมผัสสิ่งใดจากภายนอกได้ หากฝืนสัมผัสจะเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้พ่อแม่ของอีไลก็ได้พบกับดร.ฮอนซึ่งอ้างว่าสามารถรักษาอีไลได้ด้วยวิธีการรักษาที่ล้ำสมัย อีไลจึงถูกพาตัวไปรักษาที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ได้รับการฆ่าเชื้อแล้วก็ปิดกั้นจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ ระหว่างการรักษา อีไลก็เริ่มถูกหลอกหลอนโดยวิญญาณและสิ่งลี้ลับต่างๆในบ้านจนเขาเริ่มสงสัยว่าดร.ฮอนเนี่ยกำลังรักษาเขาจริงหรือไม่ และสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเป็นเรื่องปกติ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น อีไลเขาพยายามค้นหาความจริง และเปิดโปงความลับที่ซ่อนอยู่ของบ้านหลังนี้ แล้วเรื่องราวในหนังจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่อีไลที่เขานั้นตั้งใจจะเดินออกจากบ้าน เขามีสีหน้าที่ดีใจมากที่ได้วิ่งออกมาข้างนอกบ้าน แต่ในที่สุดเมื่อเขาเริ่มวิ่งออกมาที่สนามหญ้าเพื่อที่จะไปหาครอบครัวที่รออยู่ เขาก็มีอาการไอออกมา และใบหน้าและผิวของอีไลก็เริ่มมีอาการแสบร้อน เริ่มมีผื่นแดงขึ้นตามตัวและใบหน้า อีไลร้องออกมาและบอกว่ามันแสบมาก ร้อนมากจนทนไม่ไหวแล้ว และอีไลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงแค่ความฝันเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องแล้วโรสแม่ของเขาก็เดินเข้ามาหาพอดี อีไลบอกกับแม่ของเขาว่าเขาฝันอีกแล้ว เขาฝันว่าเขาหายจากโรคนี้ และหวังว่าเขาจะมีโอกาสหายจากมันได้จริงๆ ซึ่งโรสก็บอกลูกชายว่าอาจจะหายได้นะ แต่ตอนนี้ลูกจะต้องดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอ จากนั้นอีไลก็เริ่มใช้ชีวิตปกติทำกิจวัตรประจำวันของเขา และวันไหนก็ตามที่จำเป็นจะต้องเจอกับแสงแดดนอกบ้าน อีไลก็จะต้องแต่งตัวมิดชิดเพื่อป้องกันตัวเอง และในวันนี้เป็นวันที่ครอบครัวของอีไลจะต้องออกจากที่พักที่โฮมสเตย์เพราะครอบครัวของพวกเขานั้นมาพักด้วยกันที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่งพอพ่อของอีไลไปจัดการค่าใช้จ่ายค่าที่พักเรียบร้อยในตอนเช้าวันเช็คเอาท์และเขาก็กลับมาพาลูกเมียขึ้นรถแต่ระหว่างทางที่ออกจากห้องเดินไปขึ้นรถนั้นก็มีกลุ่มนักเลงกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ที่บริเวณนั้น พวกมันเห็นว่าอีไลใส่ชุดคลุมเหมือนชุดอวกาศเดินออกมา พวกมันก็เลยพากันแซวแกล้งจนอีไลนั้นล้มลง ชุดป้องกันก็เลยขาดที่หัวเข่าทำให้มีอากาศภายนอกเนี่ยเข้าไปได้ อีไลเริ่มมีอาการแสบร้อนและเกือบจะไม่รอดโรสก็เลยรีบเอาเทปกาวมาแปะรอยขาดเอาไว้ แล้วก็ให้อีไลเนี่ยค่อยๆตั้งสติ เขาก็เลยรอดมาได้ แล้วพวกเขาก็ขับรถออกจากโฮมสเตย์นั้นไป ทิ้งความแค้นไว้ในใจของอีไลที่คนพวกนั้นเนี่ยมันแกล้งได้แม้กระทั่งเด็กที่กำลังป่วยจนกระทั่งพ่อและแม่ได้พาอีไลขับรถไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาบอกกับอีไลว่าจะต้องพาเขาไปรักษาจนหายให้ได้ ระหว่างทางที่เข้าถึงสถานที่นั้นอีไลก็สังเกตเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะมีอายุที่ไล่เลี่ยกับเขาพอดี แต่อีไลก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นใครจนพอขับรถไปถึงหน้าคฤหาสน์หลังหนึ่ง มีพื้นที่กว้างขวางมองดูรอบๆแล้วมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม และก่อนที่พ่อแม่ลูกจะเข้าไป ดรฮอน ดรสาว นักภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกให้อีไลนั้นเดินผ่านประตูเข้ามาแค่คนเดียว เพื่อที่จะสแกนความปลอดภัย อีไลที่กำลังกังวลก็ยอมเดินเข้าไป และถูกเครื่องสแกนว่าปลอดภัยดี แล้วอีไลก็เข้าไปเจอกับดรฮอน และพยาบาลสาวอีก2คนที่มีชื่อว่าบาบาร่าและมาริเซล่า จากนั้นพ่อแม่ของเขาก็ตามเข้ามา ดรฮอนจะเป็นคนรักษาอาการของอีไล ดรฮอนพาทุกคนไปเดินดูสถานที่รักษา ซึ่งเธอบอกว่าให้ทุกคนคิดว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่สถานพยาบาล แต่มันเป็นบ้านสำหรับครอบครัวของอีไล แต่ข้อจำกัดในการรักษามันก็มีอยู่ เพราะวิธีการรักษาของดรฮอนก็คือจะต้องแยกอีไลมาอยู่อีกห้องเพื่อความปลอดภัย อีไลเองเขาก็กังวลว่าที่นี่เนี่ยจะปลอดภัยไหมทั้งอากาศทั้งน้ำ เพราะเขาก็ไม่อยากจะทรมานร่างกาย ดรฮอนก็เลยให้ความมั่นใจกับอีไลว่าเขาอยู่ที่ห้องนี้ได้อย่างปลอดภัยแน่นอน อีไลเลยพยายามถอดชุดป้องกันออก ตอนแรกเขาไม่ยอมหายใจเอาอากาศข้างนอกเข้าไปด้วยซ้ำ แต่โรสก็ให้ความมั่นใจกับลูกชายว่าเขาสามารถหายใจได้นะ อีไลก็เลยหายใจเข้าไปด้วยความดีใจ และในคืนนั้นอีไลก็ได้อาบน้ำอย่างสบายตัว เพื่อรอรับการรักษาในวันต่อไป ส่วนพอลและโรสก็แยกออกมาอยู่ที่อีกห้องที่ดรฮอนเนี่ยเตรียมไว้ให้ ทั้งคู่คุยกันว่าลูกชายจะต้องมีโอกาสหายอย่างแน่นอน แต่ในคืนนั้นดูเหมือนว่าอีไลจะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะเขาตื่นและสะดุ้งขึ้นมากลางดึก และมองออกไปข้างนอกห้องกระจกเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่าตกใจเป็นรอยมือตวัดผ่านกระจกไป อีไลรู้สึกกลัว และยังไม่ชินที่จะต้องมานอนสถานที่ใหม่ คืนนั้นอีไลก็เลยเข้าไปที่ห้องนอนของพ่อกับแม่ ในเช้าวันต่อมาที่คฤหาสน์ของดรฮอน เธอรอทำการรักษาอีไลอยู่แล้ว เธอถามกับเด็กชายว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับหรอ อีไลก็เลยบอกว่าเขารู้สึกว่ามีคนอื่นอยู่ในห้องนั้นด้วย ดรฮอนก็บอกว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากยาที่ทำให้เขาเห็นภาพหลอนก็ได้ จากนั้นดรฮอนก็พาอีไลไปทำการรักษาในขั้นตอนต่อไป แต่อีไลเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้คนเดียวเท่านั้น ก่อนจะเข้าไปแม่ก็บอกให้เขาลองอธิษฐานก่อน อีไลก็บอกว่าเขาอธิษฐานขอให้ตัวเองกล้าหาญพอ จากนั้นอีไลก็เดินเข้าไปทำการรักษาในห้องพร้อมกับดรฮอน ข้างในนั้นมีอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์มากมาย พยาบาลทั้งสองคนก็อยู่ที่นั่นด้วย อีไลรู้สึกกลัว แต่เขาก็กล้าหาญที่จะรักษา แล้วพยาบาลทั้งสองก็พาตัวอีไลไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดคนไข้ และก็ถ่ายรูป อีไลก็งงว่าจะถ่ายรูปเขาไปทำไม อีไลก็ไม่ทันได้คำตอบ ดรฮอนก็เดินเข้ามาพอดี พร้อมกับชุดปฏิบัติการในห้องผ่าตัด จากนั้นดรฮอนก็จับตัวอีไลให้นอนบนเตียงในท่าคว่ำหน้า แล้วก็ชวนอีไลคุยไปเรื่อยเปื่อย จนได้ความว่าอีไลมีอาการนี้มา4 ปีแล้ว เป็นโรคภูมิแพ้ที่ร่างกายต่อต้านตัวของมันเอง ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น ดรฮอนก็ฉีดยาชาเข้าไปที่ตัวของเขาพอดี ดรฮอนบอกว่าเธอจำเป็นจะต้องทำการรักษาอีไลโดยการฉีดบางอย่างเข้าไปที่ไขสันหลังให้อีไลนับ1ถึง100 อีไลก็นับไปได้ไม่นาน เขาก็สลบลงไป ก่อนที่จะสลบไป อีไลก็ยังมองเห็นภาพหลอนน่ากลัวในหัวอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งเขาตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองเนี่ยกลับมาอยู่ที่ห้องพักแล้วอีไลลุกออกจากเตียงแบบงงๆแล้วก็มามองที่หน้าต่างเขาเห็นใครบางคนข้างนอกหน้าต่างนั่นเป็นหญิงสาวคนเดียวกับคนที่เขาเห็นเมื่อวันที่เขาเข้ามาที่นี่วันแรกอีไลยังสงสัยว่าเธอคนนั้นเป็นใครก็เลยเดินลงมาที่ชั้นล่างเพื่อพูดคุยกับเธอผ่านกระจกห้องเด็กสาวแนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่อเฮลี่ทั้งสองพูดคุยกันโดยมีกระจกกั้นจากนั้นเฮลี่ก็ชวนอีไลคุยไปเรื่อยๆว่าเขาป่วยมานานหรือยังและเขาชอบทำอะไรส่วนเฮลี่ได้แสดงมายากลให้อีไลดูว่าเขาสามารถสั่งจิตให้จุดไฟได้ด้วยนะอีไลก็ประหลาดใจมากอีไลไม่ค่อยมีเพื่อนเขาก็เลยอยากเป็นเพื่อนกับเฮลี่ถึงขั้นจะขออนุญาตดร.ฮอนให้เฮลี่เนี่ยเข้ามาด้านในแต่เฮลี่เธอบอกว่าที่นี่นั่นมันแปลกๆเธอไม่ค่อยถูกกับเจ้าของบ้านก่อนที่เฮลี่นั้นจะเดินจากไปอีไลก็กลับขึ้นมาที่ชั้นบนเพื่อที่จะกลับห้องพักแต่ระหว่างทางเขาก็เห็นภาพหลอนเห็นเป็นครึ่งคนครึ่งผีอยู่ตามทางตลอดเวลาอีไลไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่คุณพ่อของเขามาตามและมาบอกว่าเขาจะเดินออกจากห้องไปไหนมาไหนแบบนี้เองไม่ได้แล้วทั้งครอบครัวก็ได้กินข้าวด้วยกันอีไลกลัวมากเลยบอกกับแม่ไปว่ามันอาจจะมีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยแม่ก็ปลอบใจและบอกกับลูกว่าลูกอาจจะกลัวและยังไม่ชินและพ่อกับแม่จะคอยอยู่ข้างๆลูกเองแต่พอถึงตอนกลางคืนอาการเห็นภาพหลอนของอีไลก็ไม่ได้หายไปแต่มันกลับรุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมเหมือนมีเด็กอีกคนอยู่ในห้องกับเขาด้วยอีไลกลัวมากส่องไฟฉายไปมารอบๆห้องนอนแล้วเขาก็เห็นว่ามีผีเด็กอีกตัวอยู่ในห้องนอนของเขาแวบไปแวบมาอยู่เสมอไม่รู้ว่าจะมาเล่นกับเขาหรือว่ามาหลอกเขากันแน่จนพอและโรสเข้ามาเจออีไลกำลังควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะช็อกเหมือนเจอผีพอและโรสเลยต้องการปรึกษากับดร.ฮอนว่าควรจะลดปริมาณยารักษาที่ให้กับอีไลดูบ้างไหมเพราะมันอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากยาด้วยดร.ฮอนก็แนะนำว่าอาจจะต้องเข้ารับการรักษาในขั้นตอนต่อไปเพื่อให้อาการของอีไลดีขึ้นในวันต่อมาอีไลถูกพาเข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งมีอุปกรณ์มากมายติดอยู่ที่บริเวณศีรษะของเขาดร.ฮอนก็ไม่รอช้าเมื่ออีไลถูกจับขึ้นเตียงเธอก็ฉีดยาชาเข้าไปทันทีครั้งนี้จะต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างเจาะไปที่บริเวณหัวของอีไลเริ่มจากการใช้สว่านเจาะเข้าไปเพื่อให้เข้าถึงเส้นประสาทแล้วการรักษาในห้องผ่าตัดก็ดำเนินต่อไปโดยที่พอและโรสคอยสวดมนต์ให้กำลังใจลูกชายอยู่ด้านนอกและหวังว่าเขาจะเข้มแข็งและผ่านไปได้จนดร.ฮอนเดินออกมาเจอกับโรสที่นั่งอยู่และบอกกับเธอว่าตอนนี้ลูกชายของเธอมีอาการตอบสนองแล้วแต่ร่างกายของเขาปฏิเสธเซลล์ใหม่ที่ดร.ฮอนพยายามใส่เข้าไปโรสอยากเจอลูกชายมากในตอนนี้แต่ดร.ฮอนบอกว่าให้อีไลเนี่ยได้พักผ่อนตามลำพังก่อนดีกว่าจนเวลาผ่านไปถึงเวลามื้ออาหารอีไลได้นั่งกินข้าวกับพ่อและแม่อีกครั้งอีไลรู้สึกแปลกๆเขาบอกกับพ่อแม่ว่าดร.ฮอนนั้นมีเล่ห์ในบางอย่างแล้วเขาก็ไม่อยากทำการรักษาที่นี่แล้วแต่ด้วยความที่พ่อและแม่นั้นเสียเงินไปจำนวนมากกับค่ารักษาของเขา พอลก็โมโหมาก และบอกกับลูกชายว่าจะออกไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือจะอยู่ที่นี่เพื่อหาทางรักษาให้หาย ซึ่งแน่นอนว่าอีไลก็เลือกที่จะอยู่ต่อ เพราะเขามีความหวังว่าเขาจะหายดีขึ้นในเร็ววัน ตกกลางคืนอีไลมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นว่าเฮลี่เนี่ยมาหาเขา เขาอยากจะเดินลงไปเจอกับเฮลี่ แต่ตอนนี้ร่างกายและความคิดของเขา มันกลับเห็นแต่ภาพหลอนเต็มห้องไปหมดทั้งในห้องน้ำในห้องนอนและรอบๆตัว อีไลพยายามบอกกับตัวเองว่ามันคือภาพหลอนนะ มันไม่มีอยู่จริง อีไลสติแตกมากเขากลัวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เขาเลยไปซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าจนทุกอย่างภายในห้องนั้นสงบลง พอเขาเดินออกมานอกตู้เสื้อผ้า ก็ปรากฏว่ามีรอยขีดเต็มหน้าประตูไปหมด มันถูกขีดเขียนด้วยคำว่าโกหก แล้วดรฮอนพ่อแม่ก็เข้ามาที่ห้องนอนของเขาพอดี เพราะว่าได้ยินเสียงของเขา จากนั้นอีไลก็ถูกพาตัวไปคุยกันที่ชั้นล่าง อีไลบอกว่ารอยเขียนที่หน้าประตูตู้เสื้อผ้า เขาไม่ได้เป็นคนทำเลย เพราะเขาซ่อนตัวอยู่ข้างในด้วยความกลัว ดรฮอนไม่เชื่อ พ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อเขา อีไลก็โกรธมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ว่าเขาไม่ได้ทำ แล้วเขาก็เห็นผีที่นี่จริงๆ อีไลเลยเดินเข้าห้องพักของตัวเองไป ต่อมาเฮลี่ก็ปรากฏตัวที่หน้าต่างของอีไล ทั้งสองคนได้แอบเจอกันอีกครั้ง ซึ่งสภาพของอีไลตอนนี้แย่มากทั้งร่างกายและจิตใจ อีไลก็เล่าให้เฮลี่ฟังว่าเขาคิดว่าที่นี่คือบ้านผีสิง เขาเห็นผีตลอดเวลา เฮลี่ก็บอกว่าเธอเคยเจอเด็กคนหนึ่งที่มาที่นี่แล้วก็เจอผีเหมือนกัน เขามีชื่อว่าเพอร์ลี่ เพอร์ลี่เคยทำการรักษาอยู่ที่นี่ แต่เฮลี่เนี่ยไม่ได้คุยอะไรกับเพอร์ลี่มากนัก พอถึงการรักษาขั้นตอนสุดท้าย เฮลี่ก็ไม่ได้เจอกับเพอร์ลี่อีกเลย ระหว่างที่คุยกันอยู่นั้น อีไลก็รู้สึกว่าไฟในห้องเนี่ยมันเริ่มติดติดดับดับๆอีกแล้ว ผีจะโผล่มาอีกแล้ว เขาเลยเดินออกไปดูและบอกให้เฮลี่เนี่ยรออยู่ตรงนั้นก่อน แต่พอเขาเดินออกไปเขาก็รู้สึกเหมือนถูกอะไรลากตัวไปมา แต่ว่ามองไม่เห็นตัวมัน อีไลกลัวมากและสุดท้ายเขาก็ถูกสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยลากไปที่ข้างนอกบ้าน เพื่อไปเจอกับอากาศข้างนอก มีสิ่งที่มองไม่เห็นพยายามเปิดประตูบ้านออกทำให้อาการของอีไลนั้นกลับมากำเริบอีกครั้งจนกระทั่งดรฮอนกลับมาเจอเขาที่ชั้นล่างของบ้าน และรีบสั่งให้พยาบาลเนี่ยเอายามาฉีดเพื่อระงับอาการของเขาเอาไว้ ดรฮอนบอกว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรทำให้อีไลเปิดประตูบ้านออกไปได้ แต่อีไลก็บอกว่ามันคือผีนั่นแหละ เขารู้เรื่องแล้วว่ามีเด็กที่ชื่อเพอร์ลี่เคยอยู่ที่นี่ พอดรฮอนได้ยินชื่อนี้ก็น่าเสียไปพักหนึ่ง ดรฮอนก็บอกว่าไม่มี อีไลก็เลยโมโหมาก เพราะว่าไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้ว ทั้งๆที่เขาทนกับความทรมานนี้มาตลอดจนอีไลเผลอฟาดเข้าไปที่กระจกจนทำให้มือเขาบาดเจ็บและมีเลือดไหลออกมา เลยทำให้อีไลนั้นสลบไป ในวันต่อมาหลังจากที่อีไลสลบไป เขาก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการที่ไม่สบอารมณ์มากนักพอและดรฮอนคุยกันอยู่ที่หน้าห้องของอีไลโรสก็เดินเข้ามาพอดี ดรฮอนแจ้งว่าตอนนี้ร่างกายของอีไลต่อต้านเซรุ่มทำให้การรักษานั้นไม่เป็นไปตามคาด ตอนนี้ทำได้แค่ให้ยาไปพัก พลางๆก่อนโรสก็เลยขอให้เธอเนี่ยเอายาไปให้ลูกกินเองที่ในห้องพอโรสเข้าไปถึงเห็นสภาพลูกชายก็รู้สึกแย่มากอีไลบอกว่าเขาไม่ได้บ้าแต่พ่ออาจจะคิดว่าเขาเป็นคนบ้าไปแล้วในตอนนี้แต่โรสก็พยายามอธิบายว่าพ่อของลูกนั้นรักลูกที่สุดแล้วเพราะเขาพยายามหาตัวดร.ฮอนหมอที่เก่งที่สุดมารักษาลูกจนได้ที่ลูกเป็นแบบนี้นั้นมันอาจจะเกิดจากผลข้างเคียงของยาแล้วเธอก็เอายาให้ลูกกินโรสบอกกับอีไลว่าให้เขาอดทนเพราะเรื่องมันกำลังจะจบลงแล้วเธอก็เข้าไปกอดลูกและให้เชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีระหว่างที่กอดแม่นั้นสายตาของอีไลก็เหลือบไปเห็นรอยเขียนที่ประตูตู้เสื้อผ้าเมื่อคืนก่อนเขาสังเกตเห็นมันอยู่นานแล้วก็รู้สึกว่ามันคือตัวเลข317มันคืออะไรกันแน่จากนั้นอีไลก็คายเม็ดยาสีฟ้าที่แม่เอามาให้เขาแอบซ่อนมันเอาไว้ในปากแต่ก็ไม่กลืนมันลงไปในหัวของอีไลกำลังคิดอะไรบางอย่างในขณะที่พ่อกับแม่ของเขาก็ทุกข์ใจไม่ต่างกันส่วนดร.ฮอนก็เอาชุดป้องกันของเขาไปทิ้งจนถึงตอนเช้าของอีกวันเฮลี่กลับมาหาอีไลอีกครั้งอีไลปรึกษากับเฮลี่เรื่องรหัส317ที่เขาได้มาจากคำว่าโกหกที่ผีตัวนั้นได้เขียนเอาไว้อีไลคิดว่ามันอาจจะเป็นรหัสผ่านประตูห้องใดห้องหนึ่งของที่นี่แน่นอนและเขาก็อยากลองหาความจริงในคืนนี้ในตอนที่ทุกคนนั้นนอนหลับเฮลี่ก็บอกว่าให้เขาลองทำเลยแต่ระวังไว้ด้วยว่าจะถูกจับได้จนถึงกลางดึกคืนนั้นอีไลก็ออกไปที่ห้องลับห้องหนึ่งของคฤหาสน์มีห้องหนึ่งเป็นห้องนิรภัยที่ต้องใส่รหัสเพื่อเข้าไปอีไลใส่ตัวเลข317และมันก็สามารถผ่านเข้าประตูแรกไปได้จริงๆข้างในมันมืดมากแล้วก็มีอีกหลายห้องเต็มไปหมดอีไลค่อยๆเอาไฟฉายส่องและเปิดไปดูทีละห้องห้องแรกเป็นห้องนอนของดร.ฮอนส่วนห้องต่อๆไปมันก็เหมือนกับห้องในโรงพยาบาลทั่วไปที่มีอุปกรณ์รักษาคนไข้และแฟ้มเก็บข้อมูลคนไข้ทางด้านของโรสเธอกังวลอะไรบางอย่างเธอถามสามีว่าเมื่อตอนกลางวันนั้นพอคุยอะไรกับดร.ฮอนดูท่าทางเครียดมากพอก็บอกว่าการรักษาอีไลครั้งนี้มันไม่ได้ผลอย่างที่คิดเอาไว้ดร.ฮอนบอกว่านอกจากอีไลจะไม่ดีขึ้นแล้วอาการของเขาก็อาจจะแย่ลงด้วยซ้ำโรสก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับลูกชายของเธอทั้งที่ก่อนหน้านี้ดร.ฮอนเป็นหมอที่รักษาคนไข้หายมาแล้วมากมายแต่ตอนนี้ลูกชายของเธอกลับรักษาแล้วอาการแย่ลงอย่างนั้นหรอโรสเธอก็โกรธมากที่เรื่องมันกลับตาลปัตรเธอเลยจะพาลูกออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลยโรสก็เริ่มเก็บกระเป๋าด้วยความไม่พอใจสามีทำให้ทั้งคู่นั้นมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรงจนเกิดเสียงดังดังจนถึงขั้นทำให้ดร.ฮอนที่นอนอยู่ในห้องเนี่ยได้ยินแล้วก็ตื่นขึ้นมาส่วนอีไลเขากำลังค้นหาอะไรบางอย่างในตู้เก็บข้อมูลคนไข้เขาเจอแฟ้มข้อมูลของตัวเองและเจอข้อมูลการรักษาของเด็กคนอื่นๆด้วยอีไลเปิดดูแล้วก็พบว่าเด็กที่ถูกนำตัวมารักษาที่นี่ไม่มีใครรอดเลยสักคนทุกคนสภาพแย่เหมือนกันหมดอีไลตกใจมากเพราะอีกหน่อยสภาพของเขาก็คงแย่ไม่ต่างกันด้วยความตกใจเขาเลยเผลอทำแก้วแตกทำให้ไฟในห้องเนี่ยถูกเปิดพยาบาลก็เข้ามาดูความเรียบร้อยแต่อีไลได้ย่องออกไปจากห้องนั้นแล้วและเขาก็รีบวิ่งออกไปเรียกหาพ่อกับแม่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องออกไปจากที่นี่แต่พอมาถึงห้องของพ่อกับแม่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วโรสได้เก็บกระเป๋ามาที่รถและพร้อมออกเดินทางจากที่นี่แต่ดร.ฮอนก็มาห้ามเธอเอาไว้ แล้วก็บอกว่ามันยังมีหนทางที่ทำให้อีไลเนี่ยหายได้นะตอนนี้สามีภรรยาก็มีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วอีไลวิ่งมาเจอพ่อแล้วบอกว่าเขาเห็นแฟ้มเอกสารทุกคนที่รักษาที่นี่นั้นตายกันหมดแต่พ่อเขากลับไม่รู้สึกร้อนใจอะไรเลยพอเริ่มพูดจาแปลกๆกับลูกชายดึงลูกชายเข้ามากอดแล้วก็เล่นทีเผลอเอาเข็มฉีดยาทิ่มไปที่ไหล่ของเขาอีไลตกใจมากไม่คิดว่าพ่อจะทำแบบนี้ทั้งๆที่เขาพยายามบอกกับพ่อแล้วว่าอยู่ที่นี่เขาจะต้องตายเหมือนเด็กคนอื่นหลังจากนั้นดร.ฮอนและพยาบาลก็มาเอาตัวอีไลไปพร้อมกับโรสที่เดินตามกลับมาอีไลพยายามขัดขืนอย่างที่สุดแต่ไม่มีใครเชื่อเขาเลยในตอนนี้อีไลไม่ยอมรับการรักษาแล้ววิ่งหนีไปที่ห้องห้องหนึ่งและล็อกประตูเอาไว้แต่ห้องห้องนั้นมันเชื่อมทางเดินไปอีกห้องที่มีบันไดลงไปที่ชั้นใต้ดินอีไลก็เดินลงไปด้วยความกล้าๆกลัวๆในห้องใต้ดินนั้นมีอะไรที่ไม่รู้ที่กลิ่นแรงมากจนเขาต้องปิดจมูกซึ่งในนั้นมันมีอากาศที่ไม่บริสุทธิ์อยู่มันทำให้อาการของอีไลเนี่ยกำเริบได้และจากนั้นดร.ฮอนก็เอาลูกกรงมาปิดขังอีไลเอาไว้ที่ห้องใต้ดินจนเขานั้นสลบไปจนกระทั่งอีไลตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถหายใจได้เขาก็ตะโกนเรียกพ่อกับแม่ว่าเขาสามารถหายใจได้ปกติแล้วเขาไม่ได้ป่วยแล้วโรสที่ได้ยินเสียงของลูกชายก็รีบลงมาดูที่ห้องใต้ดินโรสสารภาพกับอีไลว่าจริงๆแล้วอีไลไม่ได้ป่วยตั้งแต่แรกที่เธอทำไปทั้งหมดเพราะรักลูกเธออยากให้ลูกรู้ว่าโลกภายนอกนั้นมันโหดร้ายแค่ไหนไม่รู้ว่าความคิดของแม่คนนี้คืออะไรกันแน่อีไลก็นั่งฟังหันหลังให้แม่แล้วก็นิ่งไปจนเขาแกล้งสลบลงไปแม่เลยต้องเข้ามาอีไลก็เลยใช้หินฟาดเข้าที่หัวของแม่แล้วก็วิ่งหนีออกไปร่างกายของเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปแล้วเขาพยายามทุบกระจกหนีออกไปแต่มันหนามากจนเขาทุบมันไม่แตกเฮลี่ที่รออยู่ข้างนอกก็บอกว่าเขาจะต้องทำได้และรอดออกมาจนได้แต่ในที่สุดพยาบาลก็ตามมาจับตัวอีไลเอาไว้ได้ดร.ฮอนกับเฮลี่ก็เลยได้เจอกันอีกครั้งดูจากสีหน้าแล้วทั้งสองคนนี้ก็ไม่ถูกกันจริงๆส่วนโรสที่ตื่นขึ้นมาจากการบาดเจ็บเธอลองเปิดดูถังขนาดใหญ่ในห้องใต้ดินปรากฏว่าข้างในนั้นมีศพเด็กหลายคนถูกฝังอยู่ในนั้นตัดภาพมาที่ห้องผ่าตัดทั้งพ่อและพยาบาลก็ช่วยกันเอาตัวอีไลมารักษาอีไลก็ขัดขืนสุดชีวิตตอนนี้ในห้องก็เลยวุ่นวายไปหมดอีไลไม่เข้าใจว่าพ่อทำไมต้องเข้าข้างคนพวกนี้ด้วยจนกระทั่งเหตุการณ์เริ่มดุเดือดมากขึ้นโรสเดินเข้ามาพร้อมกับมีดกรีดเล่มหนึ่งเธอจะพาอีไลออกไปจากที่นี่แต่เธอก็ต้องผิดหวังเมื่อสามีนั้นไม่เข้าข้างเธอพร้อมกับช่วยให้ดร.ฮอนเนี่ยฆ่าอีไลด้วยจากนั้นเรื่องก็ถึงจุดพีคเมื่อดร.ฮอนและพยาบาลเริ่มทำพิธีกรรมบางอย่างคล้ายกับการบูชาพระเจ้าพร้อมกับสวดมนต์บทบางอย่างอีไลอยู่บนเตียงอย่างทรมานจนถึงเวลาที่ดร.ฮอนจะต้องเอามีดกรีดแทงเข้าไปที่หน้าอกของอีไลแต่อีไลกลับมีพลังบางอย่างขึ้นมาสามารถควบคุมคนอื่นได้ทำให้ดร.ฮอนนั้นเอามีดแทงเข้าไปที่หน้าอกของตัวเองจากนั้นห้องผ่าตัดก็เกิดพังอีไลมีพลังวิเศษเขากลายร่างเป็นเด็กที่มีพลังมากมายฆ่าดร.ฮอนและพยาบาลรวมถึงพ่อของเขาด้วยที่พยายามจะฆ่าเขา ตอนนี้อีไลเริ่มสับสนในตัวเอง เขาทั้งโกรธแล้วก็สับสน โรสก็เลยบอกความจริงกับอีไลว่าแท้จริงแล้วอีไลคือลูกของซาตาน เธออยากมีลูกมาก เธอเลยไปขอลูกให้มาเกิด เขาเลยมีพลังเหมือนซาตาน ที่ผ่านมาอีไลไม่ได้ป่วยเป็นภูมิแพ้ตัวเอง แต่โรสพยายามใส่ยาให้อีไลกิน เพื่อไม่ให้อีไลไปใช้ชีวิตข้างนอก เพราะเธอรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอีไลคือลูกของซาตาน ที่พามาที่นี่เพราะอยากจะแก้ไขพันธุกรรม ให้อีไลเนี่ยกลายเป็นคนปกติ แต่มันกลับไม่สำเร็จ แต่ถึงยังไงเธอก็รักอีไลมากๆอยู่ดี อีไลเองก็รักแม่มาก ก็มีเพียงแค่แม่คนเดียวที่พยายามจะช่วยเขา ทั้งๆที่มันเป็นวิธีการที่ผิดก็ตาม อีไลเลยเลือกที่จะไว้ชีวิตโรสและพาเขาออกไปจากที่นี่ หลังจากที่อีไลเผาคฤหาสน์ที่นี่จนวอดวาย สุดท้ายแล้วอีไลและโรสก็ออกมาจากที่นั่น พวกเขามาเจอกับเฮลี่ที่รถ เฮลี่ก็คือลูกของซาตานเหมือนกัน ที่เกิดจากแม่คนอื่นๆ เหมือนกับเด็กๆที่ตายไป ในตอนสุดท้ายอีไลเลือกที่จะอยู่กับแม่ และพาเฮลี่กลับไปด้วย ตอนนี้อีไลดูแลตัวเองได้ แม้ว่าเขาจะเป็นลูกของซาตาน แต่เขาก็ไม่ทำร้ายคนที่เขารัก แล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆที่รับชมจบแล้วคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ